อ่าสวัสดีครับพบกับช่องก๊อฟเทสก่อนส่งวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเดือนแปด หกแปดนะครับผมอ่าก็เสียงเสียงอาจจะเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับผมเพราะว่า อ่าเป็นหวัดไม่ใช่หวัดสิ เขาเรียกว่าเกือบเกือบจะเป็นหวัดแต่มันไม่มีน้ำมูกครับผมแต่เจ็บคอแห้งๆก็คือไปกินยาอัดเมื่อคืนนะ ประมาณนั้นครับอันนี้ก็คือ จะเป็นชุดอ่าราคาประหยัด sub หกจุดห้า นิ้วอ่ากึ่ง เอช เค ของกระทิงดุนะ sub แน่นๆนะครับ port เป็น port wall นะครับลึกลงไปถึงเกือบท้ายเลยอ่าแล้วก็ที่ชาร์จตรงนี้ สวิตช์ปิดเปิด สวิตช์ปิดเปิดแบตเตอรี่นะครับอันนี้เสียบไฟบ้าน เสียบไฟบ้านมันจะแยกกันกับกันกันกับกันกับแบตเตอรี่นะมันมันจะไม่ชาร์จนะครับผมอ่าอันวิธีการใช้ก็คือเสียบนี้ก่อน แล้วก็ไปเสียบปลั๊กบ้านนะครับอ่าประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ สวิตช์ปิดเปิดใช่ไหม เดี๋ยวก่อนส่งเลยแล้วกัน แล้วก็ไมโครโฟนสักครู่นะครับ เบอร์ยาอยู่
One check two โล test รอรอ
อ่าอันนี้ไมโครโฟนนะเสียงชัดมากเลย อ่ะ อันนี้ แน่นๆ ตู้ตัวเองครับผม
รอบนี้ขออนุญาตเหมาพิเศษให้กับคนอกหักทุกท่านเลยนะคะ
แหลมมาเยอะเกิน แหลมเร่งแค่บ่ายสอง อ่า
อกหักมางานมือนี้ส่งเสียงแน่เลย สะเทือนหอดฟ้า อยากกลับลงมา ห้อง ดินน้ำตารินยังตกใจ ที่น้อ
อ่า
งอกหัก
แล้วก็วิธีการชาร์จก็คือ นี่นะฮะ ถ้าชาร์จมันจะแดงนะเสียบตรงนี้นะครับ ถ้าชาร์จมันจะแดงอ่าอันนี้แนะนำให้ใช้ให้เต็มนะ อ่าครับผมเพราะว่าก็เปิดมาหลายครั้งแล้วอ่ะรับทราบครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็นเพลง ปกตินะ test เบสแล้วกัน เมื่อกี้ก็เห็นถึงตรงไหนนะ คู่นะครับ อาจจะเบลอๆหน่อยนะ เพราะว่า อ่า หน้าโคก เดี๋ยวให้ลูกค้าส่งคลิปมาให้ชมแล้วกันเนาะอ่า อ่า แน่นแน่นอนครับผมอ่าเกินราคาครับพลังเสียงเกินราคา